นิทานชาดก เรื่อง ขราทิยชาดก ผู้ล่วงเลยโอวาท ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นพญากวาง มีบริวารเป็นอันมาก บริวารทั้งหมดล้วนแต่มีระเบียบวินัย และอยู่ในโอวาทของพญากวาง ผู้มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มีเมตตาปราณีต่อบริวารเป็นอย่างยิ่ง พญากวางได้สั่งสอนวิธีหากินและการเอาตัวรอดจากพยันตรายแก่กวางทั้งหลาย อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยตลอดมา ในวันหนึ่ง น้องสาวของพญากวาง พาลูกชายมาฝากให้ช่วยสอนวิชามฤคมายาแก่ลูกกวางของตน แต่เมื่อถึงกำหนดการนัดเวลาเรียน ลูกกวางนั้นก็ไม่เคยมาเรียนเลย บ่นกับเพื่อนลูกกวางด้วยกันว่า ข้าไม่อยากไปเรียนเลย ไม่เห็นจะสนุกเลยเรื่องตะกุยดิน เบ่งท้องให้พองลม แกล้งทำเป็นตายนะ ถึงไม่เรียนก็ทำได้ ไม่เห็นจะยากเลย โธ่ พญากวางท่านก็อุตส่าห์สละเวลามาสอนให้พวกเรา โชคดีจะตาย มีโอกาสแล้วก็รีบเรียนไปเถอะ เพื่อนๆกล่าวคัดค้าน แต่ลูกกวางนั้นก็ยังดื้อดึง ไม่สนใจฟังคำตักเตือนของเพื่อนๆ หนีเรียนมาทุกครั้ง ซ้ำยังกล่าวอีกว่า พวกเธอไปเรียนกันเถอะ ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก ฉันโตพอแล้วเอาตัวรอดได้ แล้วลูกกวางนั้นก็ไม่สนใจไปเรียนกับพญากวางผู้เป็นลุงของตน ละเลยการเรียนเที่ยวไปวิ่งเล่นในป่าอย่างสบายอกสบายใจ ด้วยความเพลิดเพลินและเกิดความประมาท จึงไปติดบ่วงของนายพรานเข้า ฝ่ายนางกวางไม่เห็นลูกกลับมา จนเวลาล่วงไปถึงเจ็ดวัน ก็เอะใจและเกิดความกังวลใจมาก จึงรีบไปหาพญากวาง ถามถึงลูกของตน พี่พญากวาง พี่สอนหลานให้เรียนมายาของเนื้อ ได้ไปถึงไหนแล้ว น้องเอ๋ย ตั้งแต่วันที่เจ้าเอาลูกมาฝากให้พี่สอนวิชา นัดวันและเวลาเรียน ก็ไม่เห็นเจ้าหลานชายคนนี้อีกเลย ผ่านมาเจ็ดวันก็วันนี้แล้ว พญากวางกล่าวตอบ นางกวางตกใจมาก รีบวิ่งไปหาบรรดาเพื่อนๆของลูกชาย จึงรู้ว่าลูกของนางวิ่งเล่นไปจนติดบ่วงนายพราน และถูกฆ่าตายเสียแล้ว นางกวางเศร้าโศกเสียใจมาก ร้องไห้คร่ำครวญ รำพึงรำพันว่า ลูกเอ๋ย ทำไมไม่เชื่อฟังแม่ ลูกของแม่ต้องมาตายเสียตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะความดื้อรั้นแท้ๆเทียว ถ้าลูกตั้งใจเรียน ไม่หนีไปเที่ยวเล่น ก็คงไม่ต้องตายจากแม่ไปเช่นนี้ นางกวางร้องไห้สะอึกสะอื้นปานจะขาดใจ พญากวางจึงกล่าวให้สติแก่นาง ขราธิยาเอ๋ย เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจ กับลูกหัวดื้อไม่ยอมอยู่ในโอวาทนั้นเลย พี่ไม่อาจจะสั่งสอนเจ้าลูกกวาง ผู้มีเขาคดตั้งแต่โคนจนถึงปลายและดื้อด้าน ไม่มาเรียนอยู่ได้จนถึงเจ็ดวันเช่นนี้ พระบรมศาสดาตรัสเล่าชาดกเรื่องนี้ อันมีสาเหตุจากภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งคลายความเพียร ไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม แม้พระเถระเพื่อนพระภิกษุด้วยกันตักเตือนเท่าไหร่ ก็ไม่เชื่อฟังกลับดื้อรั้นโต้เถียงไม่ลดละ เมื่อพระพุทธองค์ทรงสอบถาม ภิกษุนั้นยอมรับ พระองค์จึงตรัสว่า เธอไม่ได้เป็นคนหัวดื้อเฉพาะแต่ในชาตินี้ดอก แม้เมื่อชาติก่อน เธอก็ดื้อด้านไม่ยอมเรียนจนกระทั่งต้องไปติดบ่วงตายมาแล้ว เมื่อทรงรับอาราธนาจากภิกษุทั้งหลาย พระทศพลจึงเล่าขราธิยชาดกดังกล่าว แล้วประชุมชาดกว่า กวางผู้เป็นหลานดื้อในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุหัวดื้อว่ายากไม่ตั้งใจเรียนรูปนี้ กวางคราธิยาได้มาเป็นพระอุบลวรรณาเถรี พญากวางได้มาเป็นพระองค์เอง ข้อคิดจากชาดก ลูกดื้อมักจะทำให้พ่อแม่เสียใจอยู่เนืองๆ ความดื้อรั้นอาจเป็นเหตุให้ลูกประสบความหายนะ หรืออาจถึงกับเสียชีวิต พ่อแม่ยิ่งเศร้าโศกเสียใจหนักหนา เพราะถึงลูกจะดื้อรั้นสักปานใด พ่อแม่ก็รักลูกดังดวงใจ นิสัยของคนเราไม่ว่าดีหรือเลว จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติได้ คนที่มีนิสัยดื้อรั้นควรรีบแก้ไขเสีย มิฉะนั้นจะไม่มีใครอยากแนะนำตักเตือน คนหัวดื้อจัดว่าเป็นคนอาภัพมาก เพราะไม่มีใครอยากข้องแวะหรือเกี่ยวข้องด้วย